In water.
Much easier than you can in the flooring pool.
Oh yeah. This is what your eyes is like. Safe daddies.
คืนนี้ขอพักที่รีสอร์ทที่ระยองนะคะทุกคน
Actually, you know, it's not really Rayong. It's more past Rayong.
ที่ไหน
Yeah. This
What they call then?
is Samet, Koh Samet.
เกาะเสม็ด
Yeah. I thought the island itself was Koh Samet.
Hold on, I'm gonna try and do a handstand again.
Yeah, I think the area itself is known as Samet. Oh, so the island is Koh Samet, this is Samet.
ชายหาด
I mean, we're 20, 30 miles away from Rayong.
อ๋อที่เสม็ดนะคะ ที่พักที่เสม็ดนะคะ วันนี้
There we go.
นะคะ เพราะว่าลุงขับรถมันมาจากที่นู่นเมื่อคืนนี้กลับมาจากกรุงเทพนะคะ ฝนตกหนักแกมาถึงที่ห้องประมาณเที่ยงคืน แกเหนื่อยมาก ตื่นมาตอนเช้า แกไม่อยากจะตื่นออกมาขับรถต่อเลยล่ะทุกคน แต่แกเห็นว่า พี่พาไม่ค่อยอยากจะขึ้น อยากจะขับรถ เพราะว่ากลัวมอเตอร์ไซค์นะคะแกก็เลย
I'm going under there.
ไม่ให้พี่พาขับ น้องนิกกี้นะคะ ยังเล่นเป็นเด็กอยู่เลย
Young man exactly stopped smoking
คิดว่าทั้งโรงแรมนะคะ อาจจะมีแต่เพียงพวกเรานะคะทุกคน แต่ห้องพักโอเคมากค่ะ คืนละ900เกือบจะคืนละพันค่ะ และห้องน่าพักมากเลยค่ะทุกคนเงียบสงบนะคะ ในนี้มีอาหาร มีร้านอาหารเสิร์ฟจนถึง3 ทุ่มค่ะ แล้วก็ถ้าเราอยากจะขับรถออกไปดูข้างนอกนะคะ กลางคืนก็มีจะเป็นร้านอาหารซีฟู้ดเยอะมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมนะคะว่า อ๋อ ลืมบอกไปว่าตรงที่หน้าสระนี้นะคะ ห้องเหมือนกันกับที่เราพักนะคะ แต่พอดีมันอยู่ตรงข้ามกับสระว่ายน้ำ ตรงนี้จะได้คืนละ1,200นะคะ แต่เหมือนกันหมดค่ะ เหมือนก็เป็นห้องเหมือนกันหมดมี2ชั้นนะคะ ที่ข้างๆนั้นก็สวยค่ะเขาจะทำน้ำตกไว้นะคะ
I would have thought I would hope that.
ถ้าเกิดเรา enjoy ที่ว่าจะขับรถเที่ยวอยู่รอบๆที่นี่อยู่นะคะ เราก็จะพักต่ออีกค่ะ แต่เราก็อยากจะขับรถไปเรื่อยๆ แล้วก็พักไปเรื่อยๆ อย่างนี้นะคะ เพราะว่าเราจะได้เห็นเยอะๆ ถ้าเราพักอยู่ที่เดียวมันจะไม่ได้เห็นทั่วๆไปนะคะ